สุขสำบายดีพี่น้องมาพบพ้อกันอีกคือเก่าครับกับเทพบุตรเกษตรยุค 2000 ของเฮา หายไปโดนพี่น้องเอ้ย จะมันยากหลายในช่วงนี้เนาะ <laughs> มื้อนี้ว่ามันแนวมาฝากมาต้อนนะครับพี่น้อง มีสวนบักพร้าวครับ สวนบักพร้าว อายุสิพอ3 ปีแล้วล่ะนะครับเดือนเนี้ยเข้าเดือนเมษานี่ ก็สิครบ3 ปีแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับ2 ปีกว่าๆกำลังงาม นะกำลังงามบักพร้าวน้ำหอม เขตอำเภอตะการพืชผลของเฮา โอ้ยงามหลายงามหลายงามหลายครับพี่น้อง พื้นที่เป็นพื้นดินทราย นะครับดินทรายล้วนเลย ต้นนี้กำลังเข้ามาบูรณะเพิ่น นะครับ ต้นนี้กำลังออกนะฮะออกจันทร์กำลังติดหน่วยแล้วพี่น้อง บักพร้าวพันธุ์ น้ำหอมดอนใหญ่ว่าซั่น <laughs> โอ้ยนะครับเอา ตั้งชื่อเพิ่นใหม่ครับพี่น้อง บักพร้าวน้ำหอมดอนใหญ่ว่าซั่น ตัวมันออกมาจันออกมาที่แรกนะครับมันสิบ่ติด หน่วยนะครับมีตัวนี้ติด ประมาณ5-6หน่วยแหละพี่น้อง เอา จะคอยมาเมืองว่ามันเป็นจังไดนะครับพื้นที่ นี่ก็ประมาณ2 ไร่นะครับเนื้อที่ประมาณ2 ไร่เอาวางระบบน้ำนะครับวางระบบน้ำ ที่แรกมันก็มีอยู่อันนึงก็มาขยายเป็น2 อันให้น้ำมันเพียงพอเฮา โอ้ยงามหลายงามหลายงามหลาย อ่ะ เอาไว้ให้พี่น้องเมืองสำหรับผู้ที่อยู่ภาคอีสานเฮา ผ้าน้ำหอมในภาคอีสานเฮามันเฮ็ดได้อีหลีบ่นะครับ ประมาณนี้แหละนะครับ มีหลายอย่างอยู่พี่น้องในสวนนี้เดี๋ยวทริปหน้าจะให้เมืองลำไยนะครับลำไยระยะชิดเฮาเป็นจังได เป็นสวนผสมผสานนะครับแล้วก็ กำลังสิลงพืช ไม้ยืนต้นให้พี่น้องเฮาได้เมืองนะครับ กำลังทดลองหลายๆอย่างอยู่พี่น้องนะครับกำลังทดลองหลายๆอย่างอยู่ พื้นที่ นะครับไข่แน่แต่มันใกล้น้ำนะจังน้อยเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ โอ้ยงาม มะพร้าว2 ปี 3 ปีกว่าๆนะครับ มันก็จะเริ่มได้รับผลแล้วนะครับ พาพี่น้องย่างชมไปเรื่อยๆเนาะ มีอยู่หลายอย่างอยู่ครับในสวนนี่ มันเป็นอย่างไรแสงแดดอ่อนๆยามมื้อแลง บักพร้าว มะพร้าว <laughs> เอาติดภาษาอีสานเขาเอิ้นบักพร้าวเนาะนะครับ มันอาจจะบ่ไพเราะปานใดเด้อพี่น้องเนาะมะพร้าว มะพร้าวน้ำหอมนะพันธุ์ดอนใหญ่ว่าซั่นนะครับบักนาวพุ่นโอ้ยบักนาวกำลัง มาบูรณะเพิ่นนะครับ มาแต่งกิ่งเพิ่น บักนาวแป้น บักนาวแป้นพันธุ์อุบลว่าซั่นนะครับ นี่งามกำลังงามเลยบัดโอ้ย นะครับ ต้นนี้ก็จะเป็น ช่องว่างๆนะครับ ก็จะเป็นทุเรียน นี่มีแค่การทุเรียน <laughs> กำลังปลูกพี่น้องกำลังปลูก รายการคักรายการคัก ต้นนี้ก็บ่ทันใหญ่น้ำหมู่กำลังขุนเพิ่น บ่ทันหมู่ อ้าวต้นนี้มีบักฮุงแซมบาดที่นี่ บักเงาะก็มีพี่น้องบักเงาะโอ้ยผู้ดาบักเงาะ พี่นาคือคาดว่าคือสิได้ ชิมรสชาติเพิ่นอยู่ดอก เป็นบักเงาะโรงเรียนนี่ละบักเงาะโรงเรียนบักเงาะดอนใหญ่ <laughs> บักพร้าวกับบักพร้าวดอนใหญ่ มีแต่แนวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยนะครับ เอาชมกันไปเรื่อยชมกันไปเรื่อยๆมันมีอยู่สองต้นกำลังออกเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปมองอีกต้นหนึ่ง มันกำลังออกหน่วยต้นกำลังคาดว่ามันกำลัง ท้องอะไรพี่น้องมันกลมบ่เนาะ สังเกตเมือง อยู่ใต้ ตรงนี้เพิ่นเนี่ย หัวเพิ่นน่ะเนาะเขาเอิ้นเนาะเขาเอิ้นหยังล่ะเหรอ กำลังกลมพี่น้องกำลังท้องมากเขาว่า <laughs> บอกไปตามภาษาพี่น้อง โอ้ยแสงแดดอ่อนๆพี่น้อง ลมก็มีแน่เลยมื้อนี้ หลังจากห่างหายไปหลาย หลายหลายเดือนพี่น้อง ผมก็บ่ค่อยได้มีเวลาอันนี้ปานใดเนาะ เดี๋ยวจังสิไปนำเก็บเอาสวนปาล์มภาพสวยๆ มื้อนั้นเพิ่นก็มาเยี่ยมอยู่แน่ต้นนี้ครับ มันไกลๆมันก็นะมันออกจังไดบักพร้าวนี่โอ้มะพร้าว <laughs> นั่นพี่น้อง มันติด มันติดหน่วยเนาะกำลังติดหน่วยหน่อยมัน มาทางนี้ดู นี่ลูกเล็กๆสวยน่ารักน่ารัก มีความสุขพี่น้อง อยู่กับหัวกับสวนก็ดีไปอีกแบบนึง นี่ต้นนี้กำลังที่แท่งออกมาอีกนะครับ ต้นนี้ค่อนข้างจะ รู้สึกว่าจะสมบูรณ์แต่ว่า อัน ไปดึงก้านมันพี่น้อง <laughs> มันบังแผงโซลาร์เซลล์ ใส่ระบบน้ำโซลาร์เซลล์พี่น้องเอ้ย ไปดึงก้านกองก้านมันลง มันก็เลยเป็นแนวนี้ แต่ว่าต้นนี้ก็อ้วนกว่าแต่ว่าหันออกนะครับต้นนี้มันรู้สึกว่าจะอ้วนกว่า นี่ อ่ะบักพร้าวมะพร้าว <laughs> ติดบักพร้าว มะพร้าวน้ำหอม พันธุ์ดอนใหญ่เด้อพี่น้องเด้อเมืองเสียดเมืองจะเป็นจังได สร้างประวัติศาสตร์จักเทื่อหนึ่งก่อนนะนี่ตัวนี้กำลังออกก็มี ติดหน่อยก็มีนี่ออกมาอีกครั้งหนึ่ง รู้สึกว่าจะออกอยู่วังสองต้นเด้อพี่น้องเด้อ พร้าวสวนนี่อยู่ประมาณ90 ต้นพี่น้อง90 ต้น ต้นนี้เอามาซ่อม ภาษาอีสานเขาเอิ้นว่าสาม <laughs> เอามาซ่อมพี่น้องนี่ มันมาไงผมก็เลย วิสามันเพิ่นซะนะครับ เริ่มมาตัวนี้เพิ่นย่านเพิ่นบ่ทันหมู่เนาะปลูกเอาใหม่ดีกว่านะครับรู้สึกว่าเพิ่นจะมีปัญหา ด้วงจอเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะมาบริหารจัดการเพิ่นเรียบร้อยแล้วล่ะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง มะพร้าวน้ำหอมเด้อพี่น้องเด้อ นะฝากไว้ถ้าจังใดก็ จริงกลางสอบถามกันนะครับเพชรจังใด นะปรุณาจังใดบอกพร้าว2 ปีมันคือต้นในแถว2 ปีกว่าๆพี่น้อง นะครับ2 ปีกว่าๆจะ3 ปีแล้วละนะ ละรุ่นน้อยก็มีครับรุ่นน้อยก็มีรุ่นน้อยมีอยู่100 กว่าต้น นะครับอยู่ทางหลังพุ่นเดี๋ยวผมจะถ่ายพี่น้องมืออีกเทื่อนึง นะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับท่านใดก็กดไลค์กดแชร์เลยกดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ 0854566415 ครับเทพบุตรเกษตรยุค 2000 ครับ